สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับผมมาแนะนำตู้ลำโพงกันสักใบนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหาตู้บลูทูธเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่เน้นเบสเน้นเน้นเน้นกระชับนะครับผมเน้นหัวเบสอ่าตัวนี้เป็นตู้ band pass ลมหน้านะครับ จะเน้นในเรื่องของหัวเบสนะครับผมชัดหัวกระเดื่องชัดๆนะครับผมแล้วก็เป็นตู้แบบกระแทกข้างจะคลุมพื้นที่ได้ในระยะ สามสิบ หรือ ห้าสิบ เมตร ค่อนข้างที่จะอิ่มเลยนะครับ ก็คือผมพูดถึงว่าอิ่มนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ได้ยินนะครับผมก็เหมือนเราเปิดหน้าบ้านนะครับ เราฟังในบ้านหลังบ้านได้ยินชัดเจนนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ให้กลาง สี่ นิ้วนะครับ กลาง สี่ นิ้วคู่เนี่ย ผมลอง test ดูนะครับ กับดอก หก นิ้วนะ พูดถึงว่าดอก หก นิ้วรถยนต์นะครับ ดอก หก นิ้วรถยนต์แม่เหล็กประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ กินกันไม่ลงนะครับ จริงๆนะครับ ดอกเสียงกลาง สี่ นิ้วตัวนี้และ สี่ นิ้วตัวนี้นะครับผมเสียงจะไวกว่าแล้วก็ได้รายละเอียดเยอะกว่าในราคาเท่ากัน เออผมพูดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้จะมาผสมกับตัวเสียงกลางนะครับ ให้แมทกันพอดีนะครับ ช่วงรอยต่อนะครับ ผมจะทำได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ผมจะใส่ C ของ JKT ไปด้วยนะครับ ในเรื่องของกำลังขับตัวนี้นะครับกำลังขับน้อยนะสี่ร้อย อา สี่ร้อย วัตต์นะครับผมในเรื่องของกำลังขับ สี่ร้อย วัตต์ตรงเนี้ยเราไม่เปลืองแบตอ่าเราไม่เปลืองแบตเราไม่เปลืองดอกแล้วก็อีกต่างเราไม่เปลืองงบประมาณนะครับผม ตัวนี้ไม่หนักเยอะนะครับ อยู่ประมาณ สิบ กว่ากิโลนะครับ ก็สามารถยกได้นะครับ คนเดียวนะ แล้วก็ตู้อ่าผมใส่อะคริลิกนะครับ โชว์หน้าดอกไปให้ด้วย แล้วก็ใส่ไฟไอบลูไปให้นะครับ เป็นตู้กระแทกข้างนะครับ หกจุดห้า นิ้วนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่หาแนวเบสหนักๆ แน่นๆ เน้นหัวกระเดื่องชัดๆนะครับผมต้องกระแทกข้างอ่าลมหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ เน้นพุ่ง เน้นชัด เน้นใส เน้นฟังรายละเอียดนะครับ ไม่เน้นแบบหนวกหูนะ ตัวนี้นะครับผม ถ้าลูกค้าหาอยู่ประมาณนี้ ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆ เข้ามาฟังเสียงได้นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ตู้บลูทูธจากทางร้าน JKT นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ